โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sapavasu First นะครับ
イメージが重なる瞬間の高鳴り、君も知っているでしょう。
วันนี้ผมก็จะมาทำ Decklist Profile ของ clan Nova Grappler นะครับผม อ่า ก็ ก็ไม่ค่อยได้ทำเลยเนาะ ก็ clan ใหม่ช่วงนี้มากันเยอะมากๆ แล้วก็ ผมก็มานั่งไล่ทำ clan เก่าๆนะครับผม อ่า ก็ ก็เดี๋ยวผมก็จะรีบลงพวก clan ใหม่ๆ มาให้ดูเร็วๆนี้นะครับ อ่า โอเค มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ก็ใน decklist นี้ มันเรียกว่าไง มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ promo เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่ยังไม่เคยเห็น promo ที่ผมเอามาใช้ หรือว่าเพิ่งรู้ว่า promo มันมีมากกว่านี้ใน Nova Grappler อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายไประหว่าง แนะนำนะครับผม อ่า ใบแรกนะครับผมเป็นหัวใจหลักของ deck นี้เลยนะครับผมก็ต้อง อ่ะ มาเลย ฉันขอ ride อย่างยิ่งใหญ่ Perfect Riser นะครับผม อ่า ก็จะใส่ไปสี่ใบนะครับผม อ่า เจ้าตัวนี้ สุดหล่อเท่นั่นเอง โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผม เพราะว่าแสงมันช่างมืดมนอะไรอย่างนี้ มันบอกว่า อ่า เป็น Perfect Riser เนาะ นี่ โอเค เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับผม Counter Blast สอง stand rear guard แถวหน้าของคุณสองใบนะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตี hit ถ้าใน soul คุณมีคำว่า อ่า คุณมีการ์ดคำว่า Riser นะครับผม ในชื่อการ์ด soul charge เอ้ย counter charge หนึ่งนะครับผม เลือก unit ของคุณไม่เกินหนึ่งใบบวกพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับผม อ่า ก็เลือก unit บวก ห้าพัน ก็ตี hit charge เลยนะครับ ก็ต้อง ก็คือมันการันตีไงถ้าสมมุติเราแบบ มันจะมี ถ้าสมมุติมีตัวหงาย dam อะไรอย่างเงี้ย เราก็ turn หน้าเราจะเก็บไว้ใช้ได้ ก็ใช้ turn ละเขาเขาเอ้ยเขาสองเตอไออุ้ย ผมพูดผิดขอโทษนะครับ ก็ใช้ turn ครั้งละ สอง counter blast นะครับผม อ่า ก็ค่อนข้างที่จะเปลืองนะ มันเป็น คือโนว่ามันเป็น clan ที่แบบค่อนข้างที่จะเปลืองนิดนึงนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ โอเคครับผมก็มาต่อกันเลย ก็จะเป็น อาซูล่าไกเซอร์นะครับผม โอเคก็อาซูล่าไกเซอร์นี้ก็ใส่ติดไปเลยสี่ใบนะครับผม อ่า เทคมันบอกว่าเมื่อ unit นี้ เมื่อคุณเมื่อคุณนะครับผม drive check พบการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่านะครับผม stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ ถ้าการ์ดที่ drive check เป็นเกรดสองหรือสูงกว่า เอ้ยเกรดสามครับผม ถ้า drive check เป็นการ์ดเกรดสามนะครับผมหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งนะครับผม ไอ rear guard ไอแบบที่ stand ขึ้นมาเออจะบวกหนึ่งหมื่นนะครับผม อ่า โอเค ก็ต่อใบเนาะเช็คได้เกรดสองก็ stand ขึ้นมา เออ อะไรประมาณนี้ เช็คได้เกรดสามก็ stand ขึ้นมา counter blast หนึ่งนะครับผมมันจะเพิ่มบวกเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นนะครับผมอ่า ก็ใส่ไปเลยสี่ใบก็ถ้าสมมุติ ride เอยไม่เจอฐานนี้ก็ใช้ฐานนี้นะครับผมอ่าตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวที่ตีแรงโดยไม่ต้อง boost ก็คือ Maximum ใช่ไหม Raiser นะครับผมถูกแล้วอ่าเมื่อ unit นี้โจมตีใส่ vanguard นะครับผมโดยที่ไม่ boost ต้องตีใส่ vanguard เท่านั้นนะครับผม unit นี้บวก power หนึ่งหมื่นจนจบการต่อสู้นะครับอ่าเรียกว่าดีเลยมากๆนะครับผมก็ต้อง อืมใส่ไปสักสองใบก็พอ เนาะใส่ไปสักสองก็พอ โอเคครับผมมาต่อกันเลยย่า ตัวต่อไปก็คือ ฉันขอ ride อย่างยิ่งใหญ่ i Power Riser Custom นะครับผมอ่าใส่ไปเลยสี่ใบก็เป็นหัวใจนะครับผม อันนี้เป็นร่างร่างสมบูรณ์ร่างรองแล้วก็ร่างแรกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีร่างแรกก็คือเกรดหนึ่งนะครับผม ไอตัวเนี้ยเป็น เป็นตัวเดียวที่มีครบทุกเกรดหนึ่งเอเกรดศูนย์เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเลยนะครับเออมันจะวิวัฒนาการนะครับผมอ่า i Power Riser Custom นะครับผมเทคบนสุดเลย Counter Blast เอ้ยเนี่ยเมื่อลงสนามนะครับผม คุณสามารถ call Battle Riser หนึ่งใบจาก soul คุณลงช่อง rear ได้ในแถวแนวตั้งเดียวกันกับ unit นี้นะครับผม อ่าเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นะครับผม counter blast หนึ่งนำ Battle Riser จากช่อง rear หนึ่งใบเข้าสู่ soul นะครับผม stand rear guard ของคุณไม่เกินหนึ่งใบนะครับผมอ่าก็ ตีนะครับผมต้องหนึ่งเอ่อโจมตี vanguard hit ด้วยนะเออถึง counter blast หนึ่งแล้วก็เอา Battle Riser ก็คือตัวเริ่มนั่นแหละ เอาเข้า soul แล้วก็ stand rear guard ได้หนึ่งใบอ่า ถ้าเป็นแบบ ride มาปุ๊บก็ต้อง soul blast ตัวเริ่มออกมานะครับผมเออ Battle Riser แล้วก็นั่นแหละ ก็จะ boost ในแถวแนวตั้งเดียวกันกับอยู่นี้ ก็จะเป็นหมื่นสี่นะครับผม อ่า โอเค มาเรามาตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวต่อไปก็คือ นี่ครับผม ไอตัวนี้ก็ต้องติดไว้เหมือนกัน Bird Riser ครับผม อ่า นี่ เห็นไหมโอ้โหกำปั้นสุกเอ้ยกำปั้นสุดทรงพลัง เออ นั่นแหละ เมื่อ vanguard ของคุณโจมตีนะครับผม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับผม stand unit นี้ ถ้าบน damage zone คู่แข่งนะครับผมมีการ์ดสี่ใบหรือมากกว่า unit นี้บวกพลังเพิ่มขึ้นอีก สามพันด้วยนะครับผมก็ stand มาปุ๊บถ้ามี rear guard เอ้ยถ้ามี damage zone อ่ะอ่าสี่ใบหรือมากกว่าก็จะบวกพลังเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับผมอ่าโอเค ก็ใส่ติดสัก สามใบก็เหลือเฟือแล้วอืมเหลือเฟือเลย โอเคมากันต่อเลยครับผมก็จะเป็น Boomerang Thrower นะครับผมก็อันนี้ใส่เพื่อมาแบบ หงาย dam เนาะเออคือ Nova Grappler มันดีตรงที่มันมีตัวหงาย dam เออมันจะดีตรงนี้แหละนะครับผมเมื่อลงสนามถ้า damage zone ของคุณมีการ์ดหงายหนึ่งใบหรือต่ำกว่านะครับผมชาร์จหนึ่งเอ้ย counter charge หนึ่งเออถูกแล้ว เมื่อลงสนาม ถ้าใน soul อ่ะมีการ์ดหนึ่งใบหรือต่ำกว่าได้ soul charge ด้วยอ่ามันดีตรงนี้แหละ มันได้ soul จากมันได้ทั้ง soul แล้วก็ได้ทั้ง dam นะครับผม อืม เราค่อนข้างที่จะได้ใช้ไอ้ Boomerang Tower อยู่แล้ว ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวที่ เป็น promo นะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาดู promo ผมจะติดสักสองใบก็คือเนี่ยผม King of Swords นะครับผมอ่าจะเป็น King นั่นเอง เมื่อลงสนามจากมือ van หรือ rear นะ soul blast หนึ่งเลือก unit ของคุณสองใบได้รับพลังเพิ่มขึ้น สามพัน นะครับผมจนจบ turn ถ้าคุณมี rear guard ห้าใบหรือมากกว่าบวกพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แทนการบวก สามพัน นะครับผมอ่าก็จะใส่ไปประมาณนี้นะอืม โอเค มาต่อกันเลย ฉันขอ ride อย่างยิ่งใหญ่ นี่เฮือไลเซอร์ Custom นะครับผม อ่า นี่ไงหนึ่งสองสามเป๊ะล่างมัน นะครับผมไลเซอร์ Custom อ่า vanguard นะครับผม อยู่ช่อง van นะ ไอ้นำการ์ด ไอ้บนมือนะครับผมหนึ่งใบเข้าสู่ soul จนจบ turn นะครับผม unit นี้สามารถโจมตีได้แม้คุณจะเริ่มก่อนนะครับผม และ drive ของ unit นี้ลบหนึ่งก็คือ สมมุติ stand up the Vanguard ขึ้นมานะครับผม ride เป็นตัวนี้ปุ๊บ จั่วอ่า ride จั่วทำเทคอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราสามารถเอาการ์ดบนมือเข้าสู่ soul ปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้ตีได้โดยที่ห้ามเช็คนะครับผม อ่า ก็จะตีเลือกได้เออคือแบบ turn แรกก็ตีได้เลยอ่ะเออ มันก็ดีแหละ แต่ว่ามันเช็คไม่ได้เนาะอืม มันเป็น deck ค่อนข้างที่จะเปลืองมือนิดนึงเนาะ อืม ถ้ามองกลับกันนะ แต่มันก็ไม่ได้เปลืองขนาดนั้นอ่ะ มันเปลืองแบบ มันเปลืองแบบมีเหตุผลอ่ะ เออ อย่างนี้ดีกว่า อ่า ต่อไป ก็เป็น นี่ครับผม เป็นตัว promo อีกแล้ว ก็จะเป็น Hard Hit Scraper นะครับผม อ่า ช่อง rear เอ้ย ผมลืมอ่านเทคล่างเลยขอโทษครับผมเอ้ย อ่า ช่อง rear guard นะครับผม เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณนะครับผม อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกันกับ unit นี้ stand คุณสามารถ stand unit นี้ได้ คือมันดีตรงนี้แหละ อ่า ส่วนเจ้า Hard Hit Scraper มันบอกว่า rear guard นะครับผม one turn เมื่อ unit นี้ stand ขึ้นมา ถ้า unit ไอ้ถ้า unit นี้อ่ะอยู่ในแถวหน้านะ คุณสามารถบวกพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ได้นะครับจนจบ turn ถ้า damage คุณนะครับผม มีการ์ด ไอ้ที่คว่ำนะครับผมอยู่ ห้า ใบนะ เออ unit นี้บวก หมื่น แทนการบวก ห้าพัน แล้วก็ได้ทั้งหงาย dam ได้ทั้ง soul charge นะครับผม อืม ดีตรงนี้แหละ ใส่ไปสักสามใบตัว promo อืม ของดีต้องเก็บไว้นะ ต้องใช้ไว้ ตัวต่อไปนะครับผม อ่า เจ้าตัวนี้ โอเค เป็น The Turbo Gus นะครับผม Type Type หนึ่งนะ อืม นั่นแหละ อ่า rear guard นะครับผม cost นะครับผม unit นี้บวก สองพันจนจบ turn อ่า เป็น active นะ แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้โจมตีโดยไม่ถูก boost นะครับผม unit นี้ ไอถูกโจมตีนะ คือแบบเหมือนแบบคู่แข่งโจมตีเรามาปุ๊บ ถ้าไม่ boost อ่ะ คือจะตีไอตัวนี้ไม่เข้านะ เออ จะตัวจะโจมตีตัวนี้ไม่ได้ สมมุติ ไอมันไอ rear guard เขาอะโจมตีมาแบบแบบเรื่องไง อ่า ถ้าสมมติ Vanguard อะ Vanguard เขาตีมาประมาณสิบล้าน ถ้าสมมุติเขาไม่ boost เขาตีตัวนี้ไม่เข้าเป็นไงโหดไหมล่ะ เออ อืม นั่นแหละ คือมันดีคือแบบใครตีมาปุ๊บ ถ้าไม่ถูก boost ก็จะไม่เข้า อ่ามันแบบมันมีประโยชน์ตอนแบบ มันประโยชน์ทุกตอนเลยนะ เออ ถ้าคือแบบถ้าเขาอยากจะกำจัดอ่ะเขาต้องเสียตัว boost หรือไม่ก็แบบถ้าเป็นตัวพวก Accel อะไรเนี่ยมันจะไม่ call แถวหลัง มันจะไม่ค่อยชอบ call แถวหลังมาใช่ไหมเขาก็เลยต้อง call เพื่อโจมตีตัวนี้ให้เข้า แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครแบบมาโจมตีตัวนี้หรอก เพราะว่ามันเปลือง มันเปลืองนะครับผม มันเปลืองมือ แล้วอาจจะต้องเสียมือหนึ่งใบเพื่อมา boost เพื่อให้ตัวตายนะครับผม อ่า ตัว promo ตัวต่อไปเรามาเจอกับคู่ของมันดีกว่า นี่จริง ๆ มันต้องเรียงอย่างนี้เนาะ เออ มันจะเป็น Legion ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยเห็นไหม นี่ Legion เห็นไหมโอเค นะครับผมเป็น Queen of Heart นะครับผมอ่ะให้เมื่อการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลง Perfect ไอลงลงช่อง G นะ ของคู่แข่งอ่ะ คุณสามารถ stand ตัวนี้ได้ อ่ะ ก็ก็แค่นั้นเลย ถ้าสมมุติเขามา Perfect Guard แบบมี สองใบสุดท้ายเขาปา Perfect อัดหน้ามา ถ้ามีตัวนี้อยู่ในช่อง rear เออ ถ้ามีตัวนี้อยู่ในช่อง rear เราสามารถสมมุติมีไอ้ Maximum ในสนาม stand มาขึ้นมา เออ เดี๋ยวผมจะทำภาพให้ดูนะครับ อ่ะ คือเจ้า deck เนี้ย เออ มันก็จะมี ไอตัว promo นะ ตัว promo ก็จะมี King of Swords นะครับผม อ่า ตัวแรกเลย King of Swords ตัวต่อมาก็ไอ Hard Hit Scraper นะครับผม แล้วก็เป็น The Turbo Gust Type หนึ่ง แล้วก็เป็น Queen of Heart นะครับผม ก็จะมีตัว promo อยู่ สี่ ตัวนะครับผม เป็นเรียกว่า อืม บาง deck อะมีตัว promo ไม่ถึง สี่ ด้วยนะ อืม มีบางแบบบาง deck เช่น เช่นอะไรดี อืม เช่นอย่าง เช่นอย่าง clan อะไรสัก clan อะอย่างรอยัลอะ เออ ประมาณสัก เออรอยัลประมาณสี่หรือห้าตัวนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าแบบมันจะมีบาง clan อะเออ จริง ๆ แบบทาจิ เออ ทาจิ ทาจิมีแค่ใบเดียว เออ อย่างทาจิอะมี promo แค่ใบเดียวอะไรอย่างงี้ คือตัวโนวามันจะเก่ง ด้วยตัว promo เยอะมากๆเลยนะ เออ ลองสังเกตดูว่า skill ของเจ้าตัว promo เนี่ย มันมีประโยชน์มากๆ อย่าง Hard Hit Scraper ถ้าสมมติเราไม่ เรามีสี่เลย เราเอามาใส่แทนเจ้าตัว The ไอ The The Turbo ก็ได้ แต่ว่าผมกลัวมันจะไม่ขึ้นมือไง ถ้าสมมุติใส่ใบเดียว มันอาจจะไม่ขึ้นมือ ถ้าใส่สองใบปุ๊บ อะ ชอบชอบมาเต็มเลย ไม่ก็เปลี่ยนเป็น Queen ก็ได้ เออ สับกันไปอะไรอย่างนี้ก็เอา Queen ใส่สักสองอ่ะไอ Hard Hit Scraper ใส่สี่ไปเลย Hard Hit Scraper นี่คือ ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามัน stand มาก็บวกห้าพันแล้ว ถ้ามีแบบ dam เขาซึ่งส่วนใหญ่มันจะเขาเยอะอยู่แล้วอ่ะ เออ ก็บวกไปเลยหนึ่งหมื่นอ่า ก็ตีแบบ ตีแบบดีอ่ะ เออ ตีดีเลยอ่ะ แล้วก็ โอเค มาถึง trigger กันบ้างนะครับ trigger นี่ก็ เอาตรงไหมใส่ตามผมค่อนข้างอันตรายนะครับผมคือ อืม โอเค เรามาดูเลย เอามา front สี่นะครับผม มันชื่อว่า ไอ Cannon Ball นะครับผม ที่อยู่ในเบนเทนอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> โอเค อ่า ก็ใส่สักสี่ไปเลย แล้วก็เจ้าตัวนี้ใส่สักสี่นะครับผม อ่า The Turbo Riser ใส่ไปสี่ใบเลย เป็น front front แปดนะครับผม เพราะว่า เน้นตีแรงมากๆ ถึงแบบได้คิมานะ มันได้อะแต่ว่า rear guard ส่วนใหญ่ถ้าสมมุตินะ ไอ deck เนี้ย ถ้าโดนฝั่งตรงข้ามอะตก trig เดียวอะแค่ trig เดียวเลยอะมันไปต่อยากมากเลยนะ ผมพูดจริงๆ ไปต่อยากมากแล้วตัวแบบทุกตัวแล้วคือมันต้องแบบ มันพึ่งอะไรหลายๆอย่างอะตัวนี้มันตีปุ๊บมันมันต้องให้มันตีด้วยนะเออคือ vanguard ต้องตีอะเมื่อ vanguard ของคุณโจมตีไอตัวเนี้ยเออ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเอออะไรเงี้ยคือสมมุติ อ่ะเดี๋ยวผมทำ combo ให้ดูเดี๋ยวผมเรียง trigger ให้ดูแป๊บนึงนะอ่าตัวต่อไปสี่ตัว เฮือนี่ Twin Blader สี่ใบนะครับผมเป็น Perfect Card แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็น Heal Trigger ยังไม่สุดท้ายดิ เออ Wall Boy แล้วก็เป็นนี่นะครับผม Battle Riser นี่สี่ล่าง โคตรเท่อะผมพูดเลย อุ้ยอย่า มา เดี๋ยวเรามาไปดูกันเลยนะครับผมว่าการเรียงอะไรอย่างเงี้ยมันดูเล่นยากยังไงทำไมผมถึงใส่ front อะไรอย่างงี้ ไปดูเลย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะก็ บอร์ดก็จะประมาณนี้ อ่า นะครับผมบอร์ดก็จะประมาณนี้ถ้าสมมุติเราวางแบบนี้ได้ มือเราอ่ะจะเหลือน้อยมากซึ่งผมอ่ะทำแทบ น้อยมากเลยกว่าจะได้บอร์ดแบบนี้มา แต่ว่าไอ้สองตัวเนี้ยที่ผมเอามาใส่อ่ะ จริง ๆ ผมทำได้แค่ใบเดียวนะเออไอ้นี่ผมเอามาใส่เพื่อความหล่อเท่ด้วย เพราะว่า เออจริง ๆ อ่ะ เอาเอาตรงๆไหม ถ้าสมมติมีตัวเนี้ย ไม่ควรมีตัว boost มาเราเราต้องเอาเป็นบานแบบ นี่ไงมันบอกเทคอยู่ว่าเมื่อโจมตีใช่ไหมโจมตี vanguard โดยไม่ถูก boost นะต้องโจมตี vanguard เท่านั้นก็ถ้าอยู่ตรงเนี้ยโดยไม่ถูก boost อ่ะจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ถ้าอยู่ตรงเนี้ย Accel อ่ะมันจะบวกเพิ่มไปอีก หมื่น จะกลายเป็น สามหมื่นสองพัน เท่ากับเราต้องสลับมา ซึ่ง ไอตัวเนี้ยที่มัน stand ขึ้นมาแล้วมันบวก hit ไอ skill อ่ะคือตัวเล่นอ่ะมันจะมีอยู่หลายตัวมากๆเลยนะเออเราจะเอา queen อ่ะมาติดสักใบหนึ่งในสนามก็ได้แบบ สมมุติไอตัวเนี้ยคือแบบของเล่นมันเยอะจนแบบ เรียงบางทีเรียงไม่ได้อะเออผมพูดอย่างนี้ดีกว่า บางทีเราจะเอาอย่างนี้ไปเราก็แบบกลัวจะแบบไม่ได้บวกพลังมากขึ้น คือมันจะแบบ เรียกว่าไงอะ สมมุตินะไอ้นี่ตีอยู่หมื่นเจ็ดอ่ะหมื่นเจ็ดเดี๋ยวเอานี่เป็น counter blast ก็ได้เออหงายอยู่หงายก่อนหงายก่อนโอเคหมื่นเจ็ดตีไป hit skill คือแบบเราต้องเอาตัวพวกนี้ตีก่อนเนี่ยสามหมื่นสองตี แล้วก็สามหมื่นสองตีอีกรอบหนึ่งตัวตีถ้า hit ปุ๊บ counter blast หนึ่งนะเราก็ต้องเอาตัวเริ่มอะตัวเริ่มต้องเอาสมมุติอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ทำไม่ได้นะเออสมมุติอยู่อย่างนี้ก่อน เข้า soul stand ออกมาหนึ่ง นี่บางทีก็แบบถ้าสมมุติอ่ะมันฮิตโดยที่แบบเราไม่ได้คาดคิดเอาไว้อ่ะเออแต่ว่าจริงๆมันควรคาดคิดเอาไว้อยู่แล้ว มันคือแบบการคำนวณอ่ะเออคือแบบมันก็เห็นมันเล่นเทคง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคำนวณแบบ คำนวณ text blast อะไรพวกนี้ call ตัวลงมาแบบยากนะเพราะว่าแบบผมไปเล่นลองเล่นดูมาแล้วมันยากอยู่เหมือนกันนะเออไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเออก็สมมุติอ่ะเป็นอย่างนี้ หรือมี blast สักสามก็ได้มี blast สักสามก็ได้อะเราตัวนี้ตีปุ๊บ stand ตัวนี้แล้วก็ตีขึ้นมาอีกโอเคมันจะแบบเวอร์มากถ้าสมมุติจินตนาการดูสิไอจีถ้าสมมุติฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาตก trig มาสักใบหนึ่งนะ ก็จาก หนึ่งหมื่นสองพัน หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็จะกลายเป็น สองหมื่นสองพัน หรือ สองหมื่นสามพัน นะครับผม Vanguard เนี่ยคือมันจะเป็นตัวที่แบบ ผมพูดแล้ว Vanguard เป็นตัวที่ตีแทบไม่เข้าผมพูดเลย deck เนี้ยเป็น Vanguard ที่ตีแทบไม่เข้าเลยอันนี้ผมลองเล่นดูมาผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงแต่ว่ามันเป็นแบบนี้สำหรับผมไงเออคือมันตีแทบไม่เข้าเลยจริงๆนะเพราะว่า ถึงอะ ถึงเอา queen นะมาอยู่อย่างนี้กันแบบเขา perfect มาแล้วก็ stand ได้ มัน stand มัน stand ตัวเองนะเออมัน stand ตัวเองซึ่ง ไอตัวเนี้ยมันต้องไปอยู่ช่องช่องเดียวกับแบบเนี้ยเออคือมันมีน้อยครั้งมากที่ผมจะได้ใช้อะไรแบบเนี้ยเออเข้าใจความหมายปะหรือไม่บางทีก็อยู่อย่างเงี้ยผมเพิ่งไปเล่นมาก็บอร์ดจะประมาณนี้เลยเอออย่างเงี้ยเป๊ะเลยใช่แบบนี้เลยไอเนี่ยข้างนี้จะตีอยู่แบบสิบห้าเออหมื่นห้าคือมึงตีแบบ น้อยมากๆอ่ะเข้าใจความหมายปะเออตัวนี้พอเวลาตัวนี้ตีปุ๊บอ่ะมันก็ counter blast สองใช่ไหมเราก็เลือก stand ได้สองตัวซึ่งแน่ๆเลยอ่ะเราต้อง stand maximum กับ ตัวนี้หรือบางทีเราต้อง stand ตัวนี้เพื่อตัวนี้ stand มาด้วย หรือบางทีเรา stand ตัวนี้ แต่ว่าถ้าสมมติเราไม่ blast เราก็ใช้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องทำเข้าใจความหมายปะเออคือ ที่กำลังจะบอกอะ พลังอะมันมันกาก อ่าพลังมันถ้าเลขกลมๆนะมันกากตัวนี้ไอตัวเนี้ยมันใช้เทคได้ไอตัวไอตัวที่มันบวก ห้าพัน อ่ะเท่ากับมันจะตีอยู่ สองหมื่นสามพัน นะเออคือมันไม่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันเลยต้องใช้ front ช่วยถ้าใส่คีไปมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะอันนี้พูดจริงๆจากใจเลยนะเออคือแบบได้ทั้งสนามดีกว่าแค่ตัวเดียวอ่ะเออเนี่ยถ้าสมมุติได้ front ปุ๊บไปที่หนึ่งปุ๊บไอ้นี่จะกลายเป็น สองหมื่นแปดพัน ถ้าได้ไอ้ stand ขึ้นมาด้วยเป็น สามหมื่นสามพัน ไอเนี่ยจาก จากเท่าไหร่เออมันจะบวกไปอยู่ไอ้หมื่นสองเนาะหมื่นสองสองหมื่นสองไอ้นี่ตีอยู่สามหมื่นสองจะได้อีกเป็นสี่หมื่นสองถ้าได้ front trigger double front ก็จะกลายเป็นห้าหมื่นสองไอ้นี่ก็จะกลายเป็นสี่หมื่นสามไอ้นี่ก็มันจะตีอยู่สามหมื่นห้าเออมันจะตีแรงมากๆเลยนะแต่ว่าโอกาสที่จะได้ front คือมันน้อยเลยต้องใส่ไปเยอะๆนะครับผมแต่ว่ามันเล่นลำบากตรงที่ถ้าสมมุติผมคิดจะใส่ front แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามรู้หรือเห็น front ไม่ออกมาเขามีสี่ dam เขาก็ปล่อยเล่นไปได้เลยอะไรอย่างนี้หรือ อืมมันอธิบายยากเนาะ clan เนี้ยเออผมจะพูดเลยแล้วก็อืม จะเรียกไงดีคือต้นเกมอ่ะเขาปล่อยเราแบบ แบบได้อ่ะเออแบบปล่อยได้เลยเพราะว่า มัน อ่ะแบบเนี้ยคือถ้าสมมุติอ่ะเขาตก trig มาสักสอง trig อ่ะคือแบบอ่ะทุก clan เลยนะถ้าเป็น Accel อ่ะพื้นฐานอยู่ที่สองสอง trig นะถ้าไม่รวมแบบ trig เราอ่ะแค่สอง trig หรือว่า combo อะไรอ่ะ คือแต่คือตายเลยอ่ะเออแต่เนี่ยแค่ trig เดียวอ่ะเราก็จะไปต่อไม่ได้เลยเข้าใจความหมายไหมนี่จากนี่ถ้าสมมุติเขาปล่อยตัวนี้ปุ๊บ ไอ้พวกนี้เล่นยังไงอ่ะ อ่ะคือที่ผมจะบอกอ่ะก็คือเลขมันกลมมากๆอ่ะคือถ้าสมมุติเออ Accel แบบ clan อื่นๆอ่ะเขาจะแบบตกสอง trig คือตายอย่างเพลมูนอ่ะตกสอง trig คือตายแต่นี่มันตก trig เดียวคือมันไปต่อไม่ค่อยได้เลยอ่ะผมพูดจริงๆนะคือถ้าสมมุติถึง stand ออกมาได้อ่ะยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะเพราะว่าแบบเจออะไรพวกเนี้ยมันทำได้น้อยมากๆแล้วก็โอกาสที่เขาจะตกอ่ะคือแบบแย่มากๆเลยเราต้องตีเขาคือแบบ อะไรที่เป็นอุปสรรคของ clan นี้ถ้าสมมุติผมใส่ trigger แบบนี้ ต้นเกมผมอ่ะจะ ต้องตีเขาให้หนักให้ถึงห้า dam จนแบบผมแบบของครบ เล่นได้อ่ะไม่อย่างนั้นอ่ะผมจะปิดเขาไม่ได้เลยผมต้องคอมผมต้องคำนวณไอ้พวกนี้ด้วยอย่างน้อยต้องมีสักสองสองบาร์อ่ะที่แบบ ได้ดีๆอ่ะเออถึงไอ้ตัวนี้ stand ขึ้นมาด้วยไอ้ตัวนี้ผมก็อยากให้มันจะ stand ขึ้นมาเพื่อมันขู่ฮิตแล้วก็ขู่ขู่ฮิตตัวเนี้ยคือไอ Power Riser Custom คือมันดีอยู่นะเออคือมันขู่ hit counter blast หนึ่งแล้วเอาตัวเริ่มอ่ะเข้าได้คือ limit มันอ่ะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อใบ นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้และยิ่ง Queen of Swords คือผมก็อยากใช้มากนี่ Accel มาปุ๊บถ้าสมมุติทำแบบนี้ได้อะคือแบบโคตรดีแต่ โอกาสที่โนวาจะทำได้โคตรน้อยผมพูดเลยแค่สอง Accel อ่ะแบบแทบจะเป็นไปแบบได้น้อยอยู่ได้ได้กลางๆอ่ะคือความเป็นไม่ได้ก็มีอยู่แต่ว่า จะเรียกว่าไงสอง Accel คือถ้าสมมุติปิดไม่ได้โนวาจะตายผมพูดจริงๆนะเออหรือไม่ก็แบบถ้าเจอ clan ยื้อจริงๆอ่ะก็แบบอ่ะอันนั้นก็แล้วแต่คุณไปแต่ว่าแน่ๆเลยคือ แค่สอง Accel นะแค่สอง Accel เออเธอถ้าสมมุติจบไปปุ๊บผมคิดว่าอกไอโนวามีโอกาสตายสูงมากๆเลยอ่ะสมมุติเป็นไอควีนนะ ถ้าสมมุติไม่ได้ front อ่ะอ่ะสมมุติได้คีอ่ะมันจะตีได้แค่แบบตีได้แค่ตัวเดียวอ่ะถ้าสมมุติได้ front อ่ะคือจะได้ทั้งหลายตัวเขาจะเข้าหมายปะเออเขาว่า front มันก็บวกบอกไปแล้วเป็นบวกแถวหน้าทั้งหมดเออคือผมต้องการที่จะบวกแถวหน้าไม่ได้บวกคีเพราะว่าผมถึงบอกไงว่าต้นเกมต้องบุกให้แบบให้บุกให้ได้ damage เยอะๆเยอะมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไม่อย่างนั้นอ่ะเขาจะปล่อยจนแบบ จนเราเล่นอะไรไม่ได้เขามีแค่ห้าใบอ่ะหรือบอร์ดเราเป็นแบบเนี้ย เราก็ปวดหัวเอ้ยเขามีห้าใบแต่ว่ามีแบบสักสอง dam หรือสาม dam อ่ะเราก็ปวดหัวนะถ้าสมมติเขาตก trig มาสองใบคือเราตายอ่ะเออคือเราไปต่อไม่ได้อ่ะเออถึงเราตีปุ๊บไอเนี้ยคือมันลุกได้อยู่แล้วไอนี่มันลุกได้อยู่แล้วถ้าเขาตกสอง trig ไอนี่จะตายเลย นะไอ้นี่มันจะตีอยู่สามสองตีไปเลยย่านั่นแหละสมมุติก็สามสองถ้าเขาตกสอง trig ก็จากไอ้ force ก็ได้อะเป็น clan force ยืนหมื่นสามสองสามสามสามอันเนี้ยไอ้นี่จะตีไม่เข้าแล้วเออ เอออะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นไอ้พวก protect หรือว่า accel ก็จะก็จะดีหน่อยก็จะเข้ากันก็ตีไปเออแต่ว่าไม่รับรองว่าจะเข้าอะไรเงี้ยเขากันแค่ห้าพันอันนี้ก็ขยะแล้วอ่ะเออผมพูดจริงๆนะ เออคือมันเล่นยากนะไม่เล่นง่ายตัวนี้ต้องมี dam ห้าคุณคิดเอา dam ห้าถึงจะตีอยู่สองหมื่นแปดอยู่ accel นะเออแต่ว่าไม่ควรอยู่เพราะว่า maximum จะได้บวกพลังเพิ่มขึ้นเยอะๆไม่อย่างนั้นไอตัวพวกเนี้ยที่ผมเอามามันจะเสียหายหมดเลยคืออย่างนี้ที่ผมจะทำอ่ะบอร์ดมันจะเป็นแบบนี้ พอเวลาตีไปปุ๊บอะผมต้องการที่จะ stand ไอสองตัวนี้ขึ้นมา เพื่อไอสองตัวเนี้ย stand ขึ้นมาด้วยมันเทคบอกว่าเมื่อ unit เมื่อ unit ในแถวแนวตั้งเดียวกันกับ unit นี้ stand ปุ๊บ stand ตัวนี้สามารถ stand ได้ด้วยเออมันก็จะบวกแบบตัว boost ตัวเล่นเพิ่มได้อะไรอย่างงี้ก็จะแรงขึ้นเออคือมันเป็น deck ที่ต้องคำนวณมากๆถ้าใครจะเล่นนะผมแนะนำเลยก็ ลองไปปรับความเข้าใจดูได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ อ่าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าสมมุติใครแบบบอกว่าผมพูดผิดหรือว่าตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนไม่ได้ยิ่งตอนนี้นะผมจะพูดเลย สู้กับ clan อื่นยิ่งยากเพราะของใหม่เพิ่งมาและยิ่งแบบอ่ายิ่งเจอโมนาดอะไรอย่างเงี้ยนะยิงสองคริอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันสองคริ อย่างโกจำไลท์มึงสองสองคริมาคือแบบโนวาแทบตายอ่ะเพราะว่าโนวาแบบไม่ไม่ค่อยเก็บพวก perfect guard อะไรอย่างงี้อยู่แล้วอ่ะแล้วแบบ แบบ ขนาดไม่เก็บอ่ะของเล่นของเล่นในมืออย่างน้อยเพราะมันเป็น deck ที่แบบต้องเอาของเล่นมาใช้อ่ะเออเข้าใจเข้ามามันต้องเป็น deck ที่แบบปล่อยของทุกอย่างอ่ะเออคือแบบ ของเล่นอ่ะทุกใบอ่ะในมืออ่ะแทบจะไอ้ทุกใบของโนวาแทบจะเป็นของเล่นหมดเลยอ่ะเอออะไรประมาณนี้ คือแบบถ้าขาดใบเดียวก็อาจจะทำ combo ไม่ได้อะไรอย่างนี้อาจจะแบบ ทำให้แบบผิดพลาดเกมไปทั้งหมดเลยอะไรก็ประมาณนี้นะครับผมก็โดนโกจำไลท์ไปก็ เจ็บเนาะอืมก็โดนเลเวนแฮร์ไปก็ค่อนข้างที่จะสู้ไม่ได้ต้องรอสัตว์เทวะจริงๆแหละเออมันจะได้เก่งมากๆเลยแล้วก็บางตัวก็อาจจะไม่ต้องใช้แล้วเออของใหม่ก็อาจจะมาแบบเออของใหม่มันจะมาเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็ของใหม่โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องเออนั่นแหละขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ